กลัวแบตหมด
ใช่
พกปลั๊กมาเอง power bank มีไหม
เพราะยังไม่มีใช้ปลั๊ก
โอ้ยเอามาขนาดนี้เอา
ครับผม
power bank มาด้วยดิคนหลังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห เป็นเอาหนักกันอะ ลูกพี่เรา บ้าไปแล้วขับรถไฟฟ้า กลัวคนไม่รู้ว่ารถไฟฟ้ากลัวแบตหมด
ใช่
พกปลั๊กมาเอง power bank มีไหม
เพราะยังไม่มีใช้ปลั๊ก
โอ้ยเอามาขนาดนี้เอา
ครับผม
power bank มาด้วยดิคนหลังอ่ะ โอ้โหรถไฟฟ้าใครเขาชาร์จปลั๊กบ้านเรา
ครั้งแรกครับคุณผู้ชมครั้งแรกไม่เคยขับรถไฟฟ้ามีลูกค้าเอา MG4 มาทำเบรกกับเราอันนี้แม่งก็ขิงผมก็ลืมไงเรารีบไงลืมติดมาด้วยชาร์จอยู่ที่อู่กลัวแบตหมดก็ไม่รู้หรอกเข้าไม่เข้าไม่ติดวะ
ไม่ติดสักดวง
ลูกค้าอยากจะลองเบรกแต่อยากทำแค่เบรกหน้าก่อนลูกค้าอยากลองใส่เบรกหน้าอย่างเดียวก่อนเราก็ไม่ขัดใจลูกค้าเลยก็เลยรีบเอามาติดตั้งแล้วก็รีบเอามาลองก็ให้คุณผู้ชมดูว่าแม่งรีบจริง
ป้ายยาลูกค้าให้จบ4 ล้อไม่ได้เหรอรถไฟฟ้า
คุณรอดูเลยไม่รอดนี่ ความปลอดภัยที่ลูกค้าตั้งใจจะทำ
รถบรรทุกครอบครัว
เพราะลูกน้อย เป็นไงนี่คือการลงทุนที่คุ้มมากเลยนะท่านผู้ชมครับการลงทุนความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้แค่หล่อและสวยอย่างเดียวบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมีให้มันแค่หล่อจริงๆมันไม่ได้แค่หล่อหรอกถ้าติดตั้งแบบถูกวิธีใช้ของที่มีคุณภาพของแท้รับรองว่าความปลอดภัยอ่ะมันมีมากมายจริงๆ
แค่หล่อทำที่ไหนก็ทำได้อะตรงเบรกเนี่ยเอาแค่หล่อผมว่า
ไม่ได้ไม่ควรนะ
มันน่ากลัวยิ่งกว่ายอมใช้เดิมๆดีกว่าเอาพูดอย่างนี้
ใช่ ลูกค้าเขาเลือกติดเพราะว่าลูกค้ามีลูกน้อยก็เลยเลือกติดตั้งความปลอดภัยแต่เขาอยากจะลองแค่เบรกหน้าอย่างเดียวก่อนก็เลยมาเป็นชุดนี้นี่เลยไฮเยน 18Z นี่คือของที่เลือกปั๊มเป็น Brembo แท้ 18Z ส่วนจานนี่ก็เลือกอีกเพิ่มประสิทธิภาพของจานเป็นจาน Delios ของออสเตรเลียคุณภาพของเนื้อเหล็กต่างกันเยอะจาน Delios ขนาด 355 มิลครับลูกค้าเลือกเป็นสีส้ม anodize ผ้าเบรก Nexter Pro ทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึง 600 องศาสายถักเฮลการทำงานของเบรกจะเสถียรขึ้นกระชับขึ้นมาไวขึ้นจะไม่มีการขยายของสายเพราะฉะนั้นระบบเบรกจะมาไวกว่าของเดิมที่เป็นยางเพราะมันไม่มีการขยายตัวในขณะที่เจอความร้อนของน้ำมันเบรกเดี๋ยวผมพาไปลองเดี๋ยวผมจะวิ่งจากนู่นมาเลยมาเบรก
มาเบรกตรงนู้นนะไม่ใช่มาเบรกตรงนี้นะ
เอ้ย
เหลือระยะไปหน่อยนะ
ผมจะเบรกเส้นนั้น แผ่นเดียวพอ
แผ่นเดียว
แผ่นเดียวคุณมายืนนี้ช่างภาพยืนตรงนี้คุณผู้ชมชมไหมครับผมจะขับมาด้วยความเร็วที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่จะใช้ระยะเบรกแค่คอนกรีต1แผ่นเดี๋ยวผมจะให้เขายืนตรงนี้คอยดูว่าระบบเบรกของผมเนี่ยที่ติดตั้งเข้าไปอ่ะหน้าอย่างเดียวจะทำงานได้แค่ไหนเจอกัน
หมดเลย ถ้าความเร็วมา
เป็นไงเป็นไง ทำไมคุณไปยืนนู่นวะเฮ้ยผมให้คุณมายืนทำไมคุณไปยืนนู่นน่ะเห็นป่ะเมื่อกี้ก่อนถึงประมาณเท่าไหร่นิดเดียวเองนะไม่เยอะเนี่ยผมน่าจะแตะประมาณนี้ได้ก็ห่างถือว่าห่างอยู่นะช่างภาพมันยังไม่เหวอเลยรอบแรกแม่งไม่กล้าท่านผู้ชมแม่งเลยให้ช่างภาพเป็นหนูทดลองยาก่อน
หลอกเก็บฟุตไงเก็บฟุตก่อน
ไป รอบนี้ห่างกว่าเมื่อกี้นะความเร็วมันน้อยกว่าเมื่อกี้60เป๊ะเลยผมประคองไว้ที่60ผมต้องมีอะไรให้ท่านผู้ชมตื่นเต้นหน่อยเอาอย่างนี้ดีกว่าผมอยากลองอย่างหนึ่งให้ท่านผู้ชมเขาเห็นอ่ะคุณนั่งหันหลังได้ไหม
ได้
นั่งหันหลังไปทางเนี้ย
ได้ได้ได้
ได้ป่ะ
ได้
ได้ไหม
ผมยืนถืออย่างเงี้ยพอเซลฟี่
แอบมองแอบมองทำเป็นนักยิงปืนอีกแล้วทำเป็นนักยิงปืนอ่ะ หลังจากที่ทดสอบแล้วด้วยความเร็วรอบแรกอ่ะอยู่ประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ระยะห่างในความปลอดภัยนะครับผมจากเส้นที่เรากำหนดไว้รอบที่2เนี่ยเป๊ะเลย 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเบรกหน้าชุดหนึ่งก็เห็นผลนะครับผมในการจับของผ้าเบรกเนี่ยเต็มหน้าจานจากขอบจานด้านบนถึงด้านล่างเนี่ยจะมีระยะห่างอยู่ที่ 3 มิลไม่เกินประมาณนี้เลยเพื่อที่ให้สัมผัสผ้าเบรกจับเต็มหน้าจานฝากติดตามด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดที่นี่ทิดอ๊อดครับขอบคุณครับไปละ